บุญชัยนะคะพี่หมอบุญชัยคะ
ครับ
ช่วยอธิบายเรื่องประโยชน์ของเอนไซม์ที่ว่าเรากินผักสดเนี่ยค่ะ
ครับ คือถ้าอยาก อะไรนะ ยืดอายุ ยืดสุขภาพ
ค่ะ
ยืดความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะให้กินผักสด
ค่ะ อืมมีเอนไซม์เยอะ
เพราะว่าผักสดเนี่ย มันเป็น อาหาร ที่เราสามารถกินดิบได้
ค่ะ
อาหารพวกเนื้อสัตว์เรากินดิบไม่ได้ ในความดิบเนี่ย มันคือไม่ถูกทำลายด้วยความร้อน สิ่งที่มันซุกซ่อนอยู่ในความดิบเนี่ย
ค่ะ
ก็คือการมีชีวิต
อืม
ชีวิตเนี่ยมันเดินไปด้วยสารสำคัญที่เรียกว่าเอนไซม์
ค่ะ
มันควบคุมการทำงานของชีวิตเรา การซ่อมการสร้างเซลล์ทุกเซลล์อวัยวะทุกอวัยวะเนี่ย เอนไซม์เนี่ยมันเป็นตัวแม่งานในการควบคุม ตอนนี้เราจะหาอาหารที่มีเอนไซม์สูงเนี่ย เราต้องได้จากของสด ของสดก็ง่ายสุด ปลอดภัยสุด ก็คือการกินพวกผักแล้วก็ผลไม้
ค่ะ
แต่ผลไม้เนี่ยถ้าหวานเนี่ยจะไม่ดี เพราะมันมีน้ำตาลที่ทำให้แก่เร็ว
ใช่ค่ะ
ภูมิต่ำงั้นผลไม้เน้นไม่หวาน
ค่ะ
ผักกินได้ทุกชนิดทุกสี การที่กินสดเนี่ย มันจะทำให้เราได้สารที่เป็นเอนไซม์จาก ผักเนี่ยเข้ามาเสริมตัวเรา
ค่ะ
เพราะเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ย ตัวเราจะสร้างน้อยลง
ค่ะ
พอสร้างน้อยลงเราก็เลยแก่ตามธรรมชาติ พอแก่ตามธรรมชาติเราก็เลยมีการเสื่อมมีการป่วย แต่ถ้าเราได้เสริมจากพวกผัก จะทำให้เราแก่ช้าลง สาวนานขึ้น แข็งแรงขึ้น มันก็เลยไม่ป่วย อายุก็เลยยืน เพราะฉะนั้นให้กินเยอะ
หน้าเด็กเหมือนพี่หมอค่ะ
ๆ แล้วก็การกินที่ให้ดูดซึมเอนไซม์ได้ดีที่สุดเนี่ย คือกินด้วยการปั่น เพราะมันจะทำให้
อืม
ลำไส้ส่วนที่ดูดซึมเอนไซม์เนี่ย เป็นลำไส้เล็กสั้นๆ อยู่ส่วนต้น ชื่อดีโอดีนัมเนี่ย มันดูดซึมได้สมบูรณ์ ดังนั้น คาถา ผักหลากหลาย 80% ผลไม้หลากหลาย 20% ทำให้ละเอียดก่อนการกลืน และข้อสำคัญกินก่อนอาหารอื่นเพื่อจะได้ดูดซึมได้เต็มที่
อืม ค่ะ
นะจะได้สาว 2,000 ปี
<laughs> แล้วก็ต้องล้างให้สะอาดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ไอ้นะฮะ
ต้องล้างให้สะอาดด้วย
โอ้ ใช่แน่นอนนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ยาฆ่าแมลงตกค้างด้วย
ครับผม ครับ ครับนี่ท่องเต็มสคริปต์ได้เลยเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
แสดงว่าดูประจำ
ดูประจำค่ะ